ครับท่านใดที่ยังไม่ได้ทานข้าวทานปลานะที่ไปที่บ้านเจ้าภาพเลยนะครับนะก็เห็นทางด้านเจ้าภาพครับได้จัดเตรียมนะครับนะข้าวกล่องนะครับนะมาแจกให้กับพี่น้องนะเพื่อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเป็นนะครับนะน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเจ้าภาพนะครับนะไม่ว่าจะเป็นของชำร่วยนะไม่ว่าจะเป็น สิ่งของบริวารอะไรต่างๆนั้นนะในนามเจ้าภาพนะครับในการต้อนรับดูแลครับสู่ยังไงถ้าไม่ทั่วถึงก็ต้องขอกราบประทานอภัยในนามเจ้าภาพด้วยนะครับนะ ครับขอบคุณครับพี่น้องครับที่เว้นระยะนะครับนะขอบคุณที่เว้นระยะให้นะครับนะเว้นระยะห่างนะครับนะขอบคุณพี่น้องไม่ต้องรีบร้อนครับนะฝนฟ้าวันนี้ปลอดโปร่งนะครับนะฝนฟ้าวันนี้นะจะไม่เทลงมานะครับนะก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวครับนะพี่น้องนะทุกท่านทุกคนคงจะได้วางดอกไม้จันทน์กันทุกท่านทุกคน นะครับ ทักทายนี้นะครับนะในนามพิธีกรครับนะก็ขอ นะครับอำนวยอวยพรให้กับพี่น้องที่ให้เกียรตินะครับนะกับผู้ที่วายชนไปคือนายนิตรุตปลายทะเลหรือว่าแดงและก็ครอบครัวนะครับนะก็ให้ท่านได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับนะ ทุกท่านทุกคนเลยครับนะโอกาสนี้หากพิธีกรได้นะครับผิดตกขาดตกบกพร่องประการใดต้องขอกราบประทานอภัยไว้โอกาสนี้ครับ ท้ายสุดขอกล่าวคำว่านะสวัสดีครับ
<laughs> ไม่แต่ตังค์นี่
ของวัด
นี่ ว่าแต่ตังค์
ของวัด รถรีไว้ไปตามเอาไว้ก่อนไปดูเลยก่อน เอารออีกหลัง ไปวะ ไป เขาขึ้นก่อนไปรุดคนนั้น ไปเขา ไปก่อน ไปเขาก็ได้